ดูพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ฐานสามชั้นกันนะครับก็เป็นพระสมเด็จเนื้อออกสีดำนะครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ยผมได้มาสักพักหนึ่งแล้วพิมพ์ทรงเนี่ยดูชัดๆเนี่ยมีเอกลักษณ์นะครับลักษณะการแกะซุ้มหวายนะครับก็จะเป็นใหญ่ๆเลยแล้วก็การแกะพื้นด้านในนะครับเป็นแบบลาดๆองค์พระที่แกะเนี่ยเป็นแบบว่ามีลักษณะมิตินะครับลองดูดีๆนะครับการวางแขนการวางพระเศียรแล้วก็ดูตรงบริเวณฐานนะครับเขาเรียกว่าการแกะแบบมีมิตินะครับผมเพิ่งรู้ว่าพระเนี่ยเขาจะตีสเกลนะครับแล้วก็แกะแบบว่าเล่นสัดส่วนนะครับเวลาเรามาส่องดูเนี่ยผมเพิ่งเห็นชัดๆแบบนี้นะครับแต่ว่าพระสมเด็จองค์นี้นะครับผมก็ยังไม่ทราบที่ว่าเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อท่านใดวัดไหนผมเคยทำเป็นคลิปลงสอบถามพี่ๆเพื่อนๆไปนะครับแต่ก็ไม่มีใครรู้จักนะครับเนื่องจากว่าพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยไม่มีข้อความใดๆแล้วก็ไม่มีอักขระยันต์ใดๆปรากฏอยู่บนองค์พระนะครับเพื่อนๆลองดูบริเวณองค์พระนะเขาจะแกะแบบว่าเป็นลาดลาดสัดส่วนนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นอกดูลักษณะการวางแขนและการทิ้งแขนลงมานะครับจะเป็นแบบลักษณะสามมิตินะครับดูแล้วก็ซึ้งนวลตาเขาบอกว่าพระสมเด็จแท้ๆเนี่ยเขาจะแกะแบบเป็นมิติแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเล่นสัดส่วนตีสเกลนะครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพระเกจิท่านใดท่านหนึ่งสร้างนะครับน่าจะก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีพี่ๆเพื่อนๆท่านใดดูและทราบที่ไหมครับ